ประเทศไทย นิยมที่จะกำหนดนโยบายแทรกแซงตลาดข้าวมาตลอด 50 ปี ทั้งๆที่การแทรกแซงตลาดข้าวด้วยการรับซื้อหรือจำนำข้าว เป็นการสร้างราคาเทียมที่เกิดประโยชน์เฉพาะชาวนาบางราย บางพื้นที่ บางเวลาเท่านั้น แต่ไม่สามารถยกระดับราคาของตลาดเป็นการทั่วไปได้ ซึ่งนอกจากรัฐต้องสูญเสียงบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีอากรของประชาชน การใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่มีความสามารถในการค้าข้าว มาบริหารจัดการธุรกิจค้าข้าว ก็ยิ่งเกิดความสูญเสียและทุจริตอย่างมโหฬาร ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า หากประเทศไทยต้องการเป็นผู้นำในการส่งออกข้าว สามารถยืนหยัดแข่งขันกับประเทศผู้ส่งออกรายอื่นๆได้ ประเทศไทยต้องปฏิรูปนโยบายข้าวอย่างไร เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
ทีนี้ถ้าเราจะพลิกฟื้นกลับขึ้นมา ให้เป็นประเทศผู้นำการส่งออกให้ประเทศผู้นำการส่งออกข้าวที่มีคุณภาพเนี่ย แต่คิดว่าเรายังมีโอกาสที่จะมองไปข้างหน้าไหมครับ
ผมคิดว่าเราทำได้ ถ้าเราจับหลักให้ได้ ไม่ใช่มีโอกาสที่เราจะพลิกฟื้นเท่านั้น แต่เราต้องต่อสู้ กับต่างประเทศอย่างยั่งยืน
ครับ
คือเราต้องเป็นผู้นำในเรื่องของการปลูกข้าวในโลกนี้ต่อไปให้ได้ ผมคิดว่าที่คุณถามเนี่ยมันตรงกันกับที่มหาลัยรังสิต อธิการบดีของมหาลัยรังสิตตั้งโจทย์ว่าเราจะปฏิรูปนโยบายข้าวอย่างไร ที่จะทำให้ประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำในการ ปลูกข้าวขายข้าวเป็นที่หนึ่งของโลกต่อไปในระยะยาว และก็ได้ตั้งกรรมการขึ้นชุดหนึ่งแล้วก็พอให้ผมเป็นประธานในเรื่องนี้ คุณอยากรู้ไหมว่าผลมันออกมาอย่างไร
อยากรู้จัง
คุณมันตรงกับที่คุณถามพอดีเลย
ครับ
ถ้างั้นเราไปดู บางช่วงบางตอนของผลของการศึกษาและมีข้อเสนอแนะเพื่อปฏิรูปนโยบายข้าว
ปฏิรูปนโยบายข้าวไทยให้ยั่งยืน ทุกปี พอถึงเดือนกันยายน ตุลาคม เรามักจะพูดถึงนโยบายข้าวอย่างซ้ำซาก วนเวียนเปลี่ยนนโยบาย แต่เพียงการแทรกแซงการรับซื้อ หรือล่าสุดเรียกว่าจำนำข้าว เราจะปฏิรูปนโยบายให้สมจริง เพื่อให้ไทยเป็นแชมป์ส่งออกข้าวในระยะยาวอย่างยั่งยืนได้อย่างไร รัฐบาลสามารถกำหนดนโยบายได้2แนวทางคือ ด้านการตลาดและราคา ด้านการผลิตและต้นทุนการผลิต ในอดีตเราใช้วิธีการแทรกแซงตลาด โดยการให้หน่วยงานราชการรับซื้อข้าวในราคาสูง หรือที่เรียกว่าจำนำข้าว แต่ผลลัพธ์ของการแทรกแซงตลาดไม่สามารถยกระดับราคาตลาดได้ เป็นการสร้างราคาเทียมเฉพาะจุด เฉพาะที่ เฉพาะเวลา แต่สูญเสียงบประมาณ เกิดการโกงอย่างมโหฬาร แม้ไทยจะเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่ครองตลาดส่งออกถึง1 ใน 3ของปริมาณส่งออกทั้งหมด แต่ปริมาณข้าวทั้งหมดที่เราส่งออก เมื่อเทียบกับปริมาณผลผลิตรวมของโลก ก็มีขนาดเล็กมากเพียง 2% ของปริมาณผลผลิตของโลก เพราะปริมาณข้าวที่ซื้อขายกันระหว่างประเทศ มีสัดส่วนที่น้อยมากเพียง 6% ของผลผลิตรวมของโลก ดังนั้น เมื่อไทยส่งออก1 ใน 3ของปริมาณที่ค้าขายกันในโลก จึงนับว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับปริมาณการผลิตทั้งโลก การแทรกแซงตลาดโดยสร้างราคาเทียมในประเทศไทย จึงไม่สามารถยกระดับราคาข้าวตลาดโลกได้ ถ้าดำเนินนโยบายอย่างนี้ ประเทศไทยจะส่งออกข้าวได้อย่างไรในอนาคต จึงต้องหันกลับมาเน้นกำหนดนโยบายด้านการผลิตเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าวให้ได้ เราจะได้สามารถยืนเป็นแชมป์ส่งออกข้าวของโลกได้ต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืน ต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ จากเดิมที่มุ่งให้ชาวนาได้ราคาสูงสุด เป็นให้ชาวนาได้กำไรสูงสุด แต่หากมีความจำเป็นที่ต้องช่วยชาวนารายย่อยอย่างเร่งด่วน ควรใช้นโยบายประกันรายได้ที่ไม่บิดเบือนแทรกแซงกลไกตลาดโดยรัฐบาล อนาคตตลาดข้าวของโลกคงไม่ค่อยแจ่มใสนัก เพราะประชากรของโลกจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้น เมื่อคนมีรายได้สูงขึ้น จะบริโภคข้าวและแป้งน้อยลง ประเทศเพื่อนบ้านและประเทศผู้บริโภค ผลิตข้าวเองมากขึ้น ราคาข้าวในตลาดโลกอาจทรงตัวหรือลดลงอย่างช้าๆ จึงต้องเปลี่ยนเป้าหมายการผลิตข้าวของไทย จากปลูกข้าวที่มีอยู่ดาดดื่น หรือข้าวโหลโหล เป็นข้าวคุณภาพพิเศษที่เน้น Tasty Safety Healthy คือไม่ใช่เพียงกินอิ่มแต่กินอร่อย กินแล้วปลอดภัย เสริมสุขภาพและป้องกันโรค แล้วเราจะต้องเน้นนโยบายด้านการผลิตและลดต้นทุนกันอย่างไร
เมื่อเราดันราคาให้มันขึ้นไปในตลาดโลกดันไม่ได้เนี่ยทางที่จะได้กำไรมากขึ้นมันก็ต้องกดต้นทุนลง
ถูกต้อง
มันจะกดต้นทุนลงได้มากกว่านี้สักแค่ไหนการปลูกข้าวเนี่ย
เราต้องทำให้ได้และต้องทำหลายอย่างการกดต้นทุนลงเนี่ยไม่ใช่ทำอย่าง รัฐบาลปัจจุบัน
เอาเงินไปแจกต้นทุนก็ยังเท่าเดิมอยู่
ใช่ถึงแม้ว่ารัฐ
ไปช่วยเรื่องต้นทุนการผลิตแต่มันก็เงินมันก็มาจากกระเป๋ารัฐบาลสุดท้ายมันก็
เพราะต้นทุนของประเทศต้นทุนของชาวนาที่แท้จริงมันก็ยังสูงเหมือนเดิม
ครับ
เพียงแต่ชาวนาได้รับเงินช่วยเหลือต้นทุน
อืม
ก็ชาวนาก็เลยมองว่าตัวเองอาจจะมีต้นทุนลดลงหน่อยนึงแต่ต้นทุนอันนี้ก็ผ่องถ่ายไปยังรัฐบาล แต่ต้นทุนที่แท้จริงมันยังสูงเหมือนเดิมเวลาเราเทียบว่าเวลาเราขายต่างประเทศ ต้นทุนก็ยังอยู่สูงเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นหนทางที่จะทำให้ได้กำไรสูงสุดไม่ใช่ได้ราคาสูงสุด ก็คือต้องลดต้นทุนจริงๆไม่ใช่ลดต้นทุนที่เอาเงินไปแจกให้แล้วก็บอกว่าช่วยต้นทุน
อืม
เพราะต้นทุนมันเลยผ่าเป็นสองส่วนส่วนหนึ่ง อยู่ที่ชาวนาอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่คนเสียภาษี
ซึ่งการลดต้นทุนลงถ้าเป็นผมนึกถึงสินค้าอื่นๆนะอาจารย์จะลดต้นทุนลงได้จะทำให้การผลิตมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องของ R&D หรือการวิจัยและพัฒนา
ถูกต้องครับ สำหรับข้าวแล้วจะลดต้นทุนได้ก็คือต้องเพิ่มผลผลิตต่อไร่
ครับ
เป็นการเพิ่ม productivity หรือเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณใช้ที่ดินเท่าเดิม คุณใช้น้ำเหมือนเดิมคุณใช้ วัตถุดิบเหมือนเดิมแต่คุณได้ผลผลิตมากขึ้น
อืม
ก็แปลว่าต้นทุนต่อตันมันจะลดลงใช่ไหมครับ
ถ้างั้นถ้ามองอย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่2ปัจจัยที่ต้องทำก็คือเรื่องของวิจัยในเรื่องของ พันธุ์ของข้าวกับปัจจัยที่ทำให้พันธุ์ของข้าวมันงอกงามก็คือน้ำและดิน
ถูกต้อง พันธุ์ของข้าวเนี่ยประเทศไทยไม่แพ้คนอื่นนะ ผมจะบอกให้ว่า กระทรวงเกษตรในเรื่องพันธุ์ของข้าวก็ทำมาได้ดีเยอะเลย เราพยายามจะให้ทนแล้งทนแมลงเพิ่มผลผลิต แต่แค่นั้นไม่พอละทีนี้ เราต้องเพิ่มผลผลิตประเภทที่ตรงกับความต้องการของตลาด
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องมาดูตลาดข้าวในอนาคตว่าตลาดข้าวในอนาคตมันจะเป็นยังไง คุณรู้ไหมว่างานวิจัยของ TDRI ออกมาชัดเจนว่าตลาดข้าวในอนาคตไม่ค่อยแจ่มใสนะ เพราะ ประชากรที่เคยในอดีตเคยเกิดขึ้นมากเดี๋ยวนี้เพิ่มในอัตราที่ลดลง ตกลง คนกินข้าวก็ไม่มากขึ้นเท่าไหร่ ขณะเดียวกัน คนในโลกนี้รวยขึ้น คนที่รวยขึ้นจะกินข้าวน้อยลงคือกินแป้งคาร์โบไฮเดรตน้อยลงใช่ไหมครับ
คือเขาจะไปทานเนื้อสัตว์ทานโปรตีนทานผักมากขึ้น
ทานผัก ใช่เพราะฉะนั้น ราคาข้าวในอนาคตของไทยจะค่อยๆลดลงด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ลดต้นทุนการผลิตไม่เพิ่มผลผลิตต่อไร่ คุณไม่มีทางที่จะสู้กับคนอื่นได้
อาจารย์ทราบไหมครับพออาจารย์พูดถึงเรื่องการวิจัยการทดลองเรื่องของพันธุ์ข้าวเรื่องของน้ำและดินเนี่ย ผมนึกถึงใคร ผมนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เพราะพระองค์ท่านเนี่ย ทรงงานเรื่องนี้มาตลอดแทบตลอดทั้งพระชนชีพของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิจัยพันธุ์ข้าว การส่งเสริม การแก้ไขปัญหาเรื่องดิน การปรับปรุงเรื่องการชลประทาน จนกระทั่งหลังจากพระองค์ท่านสวรรคตเนี่ยรัฐบาลก็มีการถวายพระราชสมัญญานามให้พระองค์เนี่ยเป็นบิดาของแห่งการ วิจัยและพัฒนาข้าวไทย
นำเอาแนวทางที่พระองค์ท่าน บอกสอนนั่นนะครับ เป็นการที่จะนำทางประเทศไทยในเรื่องข้าวที่คุณพูดเลย
คือพระองค์ท่านเห็นเรื่องนี้มาตลอดในขณะที่รัฐบาลเรียกได้ว่าหลายยุคหลายสมัยไม่เคยเห็นในเรื่องนี้ มุ่งเน้นแต่เรื่องของการที่จะ แทรกแซงราคาแทรกแซงตลาดมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นเน้นทางเรื่องการผลิตนะครับอย่างที่พระองค์ท่านได้เน้นว่าเราจะทำยังไงที่จะทั้งพันธุ์ข้าวทั้งน้ำทั้งดิน
ครับ
ลดต้นทุนการผลิตให้ได้เพิ่มผลผลิตต่อไร่
ครับ
คราวนี้เวลาเราจะทำเนี่ยอย่างที่ผมบอกคุณว่า พันธุ์ข้าวเนี่ยก็จะต้องดูตลาดด้วยให้ตรงกับตลาด เพราะตลาดต่อไปเนี่ยถ้าเรายังจะขายข้าวแบบประเภทดาดดื่น ข้าวโหล
ครับ
ที่เขาเรียก commodity ก็คือเป็นข้าวเทกองเยอะๆเห็นภาพมันดาดดื่นเป็นข้าวโหลๆไม่ได้ ต้องคิด ข้าวที่จับตลาดระดับสูง
อืม
ก็คือเป็นข้าวที่เทสตี้คือมีรสชาติ
อืม
จะเอากินอิ่มอย่างเดียวไม่ได้ต้องกินอร่อย คุณต้องจับข้าวประเภทขายแล้วกินอร่อย
คือในแง่การตลาดเขาใช้คำว่า product differentiate
ใช่
คือทำให้มันแตกต่างจากคนอื่นเข้าไป
ข้าวกินอร่อยใส่ถุงออกมาเป็น Product ไม่ใช่ commodity ที่ดาดดื่นเป็นข้าวโหลๆแต่ว่ามีตรามียี่ห้อแล้วกินอร่อย
ครับ ครับ
กินอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ต้องกินแล้วปลอดภัยอีกประเภทหนึ่งนี่ก็จับตลาดได้
โอ้คนกำลัง นิยมทานอาหารที่ปลอดภัยอาหารที่เป็นอาหารอินทรีย์อาหารที่ไม่มีผล
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ไม่มีเคมี
ไม่ทำลายสุขภาพ
อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่เราต้องจับตลาดเราต้อง
เทรนด์ของโลกเลยนะอาจารย์เรื่องนี้
ใช่เราต้องต่างจากเวียดนามต่างกับเขมรต่างกับพม่า
ครับ
ต่างกับอินเดียเราต้องจับตลาดตรงนี้
ครับ
และประการสุดท้ายต้องจับตลาด healthy
อืม
คือกินแล้วได้คุณค่าคุณรู้ไหมว่าตอนนี้มีงานวิจัยของไทยออกมาแล้ว กินข้าวแล้วแก้โรคเบาหวาน
อ๋อเหรออาจารย์เอ้าผมนึกว่าคาร์โบไฮเดรตมันกลายเป็นน้ำตาล
แทนที่กินแป้ง เขาสามารถที่จะคิดค้นพันธุ์ได้เรียบร้อย
อ๋อ
แต่เพียงแต่กินแล้วเนี่ยมันยังไม่อร่อย เพราะฉะนั้นกินแล้วช่วยแก้โรคเบาหวานมีคุณค่าที่เป็นยาแล้วเนี่ยทำให้กินอร่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวคุณคิดว่าขายได้ระเบิดไหม
โอ้ถ้าปรับปรุงได้อย่างนั้นเนี่ยนะอาจารย์ผมว่า คนใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเยอะครับอาจารย์
ครับอ้าวถ้าอย่างนี้เนี่ยแนวในเรื่องของการสร้างเมล็ดพันธุ์พัฒนาพันธุ์ของเราอาจจะต้อง
ครับ
มองไปหาตลาดประเภทอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้ก็มาพูดถึงดินกับน้ำที่พระองค์ท่านพยายามทำดินเนี่ยแต่ละแห่ง เราสามารถจะพัฒนาโดยไม่เหมือนกันบางแห่งต้องพัฒนาโดยเติมสารนี้บางแห่งต้องพัฒนาโดยแบบนั้นแต่ประเทศไทยไม่ค่อยได้พัฒนาดินเลย
ครับ มีแต่โครงการของพระองค์ท่านที่พูดถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องดินในแทบทุกภูมิภาคเลยนะอาจารย์
ครับและคุณรู้ไหมว่าน้ำของเราเนี่ยต้นทุนของน้ำเนี่ยมันจำกัด คุณจะเพิ่มต้นทุนน้ำก็คือน้ำต้นทุนที่จะเอาไว้กระจายให้คนอื่นเนี่ย มันหาใหม่ยากมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ คุณวิทยารู้ไหมว่าคลองซอยของเราเนี่ยเคยทำอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้น
ก็คลองรังสิตนี่ทำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนปัจจุบันคลอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ย ก็ยังอยู่แค่นั้นอยู่เหมือนเดิม
และคลองซอยชลประทานก็ไม่ได้พัฒนาเพิ่มมากขึ้น
ครับ
มีอยู่อย่างไรก็มีอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นร่วมกับชุมชนชาวบ้าน
ครับ
ลุกขึ้นมาพัฒนาคลองซอยให้มันดี ปัจจุบันนี้คนต้นน้ำสบายเพราะคลองถึง
อืม
ใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือย รู้ไหมครับว่าผมนั่งดูเนี่ยชาวนาเขาก็บ่นว่าไอ้ต้นน้ำเนี่ยมันใช้น้ำมากมายเลยแต่ปลายน้ำอด
โดยเฉพาะชาวนาที่ไม่อยู่ในพื้นที่ชลประทาน เขาแทบจะ
ในนี่พูดถึงชลประทานด้วยกันเนี่ยปลายน้ำยังไม่ได้เลยเพราะต้นน้ำเนี่ยมันใช้มากเพราะฉะนั้นชาวนาเนี่ยบอกว่า นี่เป็นคำพูดของชาวนาเลยนะ บอกว่าถึงเวลาแล้ว ต้องเก็บค่าใช้น้ำให้คนที่ใช้น้ำต้องรู้จักบรรยะบรรยังใช้ให้มันพอดี ไม่อย่างนั้นแล้วมันใช้เกิน
ครับ
ใช่ไหมครับและการเก็บค่าน้ำเนี่ยจึงมีข้อเสนอว่าต้องให้ชุมชน ท้องถิ่นลุกขึ้นมาเก็บค่าน้ำเก็บเพื่ออะไรครับไม่ใช่รัฐบาลเอาไปนะครับ เพื่อที่จะเอาค่าน้ำเนี่ยมาพัฒนาคลองไส้ไก่ คลองซอยคลองไส้ไก่ให้มันทั่วถึงมากขึ้น
ให้มันเป็นร่างแหให้ครอบคลุมทั้งประเทศไทย
ใช่ครับและเรื่องที่ดิน ปัจจุบันนี้เนี่ย ที่ดินเนี่ย ประเทศไทยจำเป็นโดยเฉพาะในอีสานต้องทำนาแปลงเล็กเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันไม่เสมอกัน มันเอียงลาดถ้าเป็นนาแปลงใหญ่น้ำก็เทไปด้านหนึ่ง ถูกไหมครับ
ครับ
น้ำอีกส่วนหนึ่งเยอะอีกส่วนหนึ่งน้อยเพราะว่าที่ดินมันสูงต่ำไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะพัฒนาที่ดิน leveling มันก็คือปรับระดับที่ดินให้มันเสมอมากขึ้นน้ำไปถึง ทำไมพอเป็นที่ดินแปลงใหญ่ขึ้นไม่ต้องทำมีคะนาเนี่ยมันจะลดต้นทุนทันทีเพราะสมัยนี้การไถก็ดีการปักดำก็ดีการเก็บเกี่ยวก็ดีเขาใช้เครื่องจักรกลกันแล้วเพราะว่า
อันนี้
แรงงานมันไม่ค่อยมี พอมีคันนาเป็นที่แปลงเล็ก คุณไถเสร็จตรงนี้คุณต้องยกเครื่องข้ามคันนาไปไถที่อื่น ต้นทุนก็แพงกว่า
คือนี่คือหลักเศรษฐศาสตร์เลย economy of scale
ครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้อาจจะต้องใส่ใจ แต่เรื่องนี้ไม่ง่ายนักเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าจะเอาชาวนาหลายๆราย เอามารวมกันปรับที่ดินไปด้วยกันเนี่ย มันเสียความเป็นอิสระชาวนาไทยจะบอกว่าเฮ้ยถ้ากูไม่อยากจะทำปีนี้ แล้วคนอื่นมันจะทำเรายังไม่อยากจะทำมันไม่มีความเป็นอิสระ
เพราะคันนามันเหมือนรั้วบ้านเขา
คันนามันก็ช่วยเขาในส่วนหนึ่งที่เขาเป็นเสรีภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะร่วมกัน ในการที่ ร่วมกันซื้อเมล็ดพันธุ์ด้วยกันซื้อปุ๋ยด้วยกันขายข้าวด้วยกันอันนั้นอาจจะเป็น นาแปลงรวมไม่ใช่นาแปลงใหญ่ แต่คุณวิทยเยนต้องระมัดระวังนะว่าขณะนี้เนี่ยมันมีธุรกิจทางการเกษตรบางราย จ้องตาเป็นมัน ที่
เกษตรพันธสัญญา
จะให้รัฐเนี่ยใช้อำนาจรัฐ ให้เขาให้เกษตรกรแต่ละรายมาทำเป็นนาแปลงใหญ่ และโดยที่ธุรกิจเนี่ยเป็นผู้ จัดการดูแลและเกษตรกรชาวนาที่ทำเนี่ยกลายเป็นลูกไล่ไปเกษตรพันธสัญญา ไม่มีอะไรเสียหายนะครับพันธสัญญา แต่ที่เสียหายก็คือความเสี่ยงเขายกให้กับชาวนา ถ้าเกิด ฝนแล้งน้ำท่วมแมลงลง
ชาวนาก็เป็นหนี้ค่าปุ๋ยไป
ชาวนาก็โดนไปอันนี้ไม่เป็นธรรมเลยพันธสัญญาแบบนี้เอาความเสี่ยงทุกประเภทอยู่ที่ชาวนา แต่เขาบอกว่า เขา เอาเงินไปซื้อข้าวซื้อผลิตผลการเกษตรแต่ความเสี่ยงเนี่ยเขายกให้ ผมว่าอันนี้ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งอันนี้ก็ต้องคอยดู
ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเอานาแปลงนามารวมกันเนี่ยผมนึกถึงภาพว่านอกจากในมุมนั้นในแง่ของไอ้เศรษฐศาสตร์แบบ economy of scale เนี่ยถ้าชาวนาเขามารวมกันแล้วเขาทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนในเรื่องของการ ปลูกข้าวสีข้าวช่วยกันทำการตลาดเนี่ย มันจะมีประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิม
คือที่คุณพูดเนี่ย ผมเรียกว่าผมเนี่ยได้ไปดูว่าตอนนี้มีชาวนาที่พยายามจะทำอย่างที่คุณพูด ไม่ว่าที่จะเป็นที่กุดชุมยโสธร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่สุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นที่บุรีรัมย์ก็มีการรวมตัวของชาวนา และเขา ต้องการที่จะปลูกข้าวอินทรีย์ข้าวพันธุ์พิเศษ เหมือนกับ concept ที่เราพูดเลย
คือทำ product ทำสินค้าให้แตกต่าง
ทำสินค้าให้แตกต่างจับตลาดบนเขาไปหาตลาดเองส่งไปขายโดยตรงกับเยอรมนี พอเป็นข้าวพันธุ์พิเศษ จะไปขายกับโรงสีธรรมดาทั่วไปก็ไม่ได้ เพราะมันจะไป mix มันจะไปผสมปนเปกับข้าวอย่างอื่น
เขาก็สีเอง
เขาก็ตั้งโรงสีเองอย่างที่กุดชุมอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง แม้กระทั่งหนองสาหร่ายที่กาญจนบุรี
หรืออย่างโครงการของคุณกรณ์โครงการข้าวอิ่ม
เขาก็เอามีโรงสีเกิดขึ้น และเขาก็ทำข้าวพันธุ์พิเศษออกมา เป็นข้าวสารแบบพิเศษ บางอันก็ safety ก็คือกินแล้วปลอดภัย ปลอดสารเคมี เป็นข้าวอินทรีย์ บางแห่งก็เป็นข้าวที่เน้นจมูกข้าว อย่างที่หนองสาหร่ายกาญจนบุรี
ครับ
ที่มหาลัยรังสิตไปสนับสนุนอยู่ เป็นข้าวที่มีจมูกข้าวเป็นโปรตีน เป็นข้าวพันธุ์ที่ไม่เหมือนไม่ดาดดื่นทั่วๆไป แล้วก็ไปหาตลาด ต่างประเทศ หาตลาดพิเศษที่ได้ราคาดี เพราะฉะนั้นเขาจะมีโรงสีเองของพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่าต้องส่งเสริม
การส่งออกไปขายต่างประเทศเนี่ยแน่นอนว่าข้าวมันต้องเดินทางค่าใช้จ่ายในการเดินทางของข้าวเนี่ยมันก็จะสูง
คือถ้าลดต้นทุนในการขนส่งได้ เราก็จะทำให้เราสู้กับต่างประเทศได้ดียิ่งขึ้น
มันจะลดลงได้ไหมเนี่ย
มี2ประเด็น ประเด็นที่1ข้าวปัจจุบันนี้เราใช้รถเกี่ยวข้าว รีบเกี่ยวพอเกี่ยวเสร็จความชื้นอย่างมาก พอเกี่ยวเสร็จเรียบร้อย เราต้องส่งไปโรงอบ ที่อยู่กับโรงสี เพราะความชื้นมันมาก คุณรู้ไหมว่าเราขนน้ำไปกี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะความชื้นมันเยอะ
เพราะมันหนัก
หนึ่งมันหนัก สองเรามีข้าวลีบ มีสิ่งเจือปน และมีแกลบ ต้องขนส่งแกลบข้าวลีบ
ครับ
สิ่งเจือปน ความชื้นที่เกินความจำเป็น อีกจำนวนหนึ่ง รวมกันแล้วเกือบ 40% ที่เราต้องขนน้ำ
คนไปเปล่าๆเนี่ย
ขนน้ำ ขนแกลบ ขนสิ่งเจือปน
ครับ
ขนเปลือกไป เพราะฉะนั้นเราถ้าพัฒนาตรงนี้เราลดต้นทุนขนส่งในเกือบ 40% ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องทำ ประเด็นถัดไปปัจจุบันนี้ประเทศไทยขนส่งทางรถยนต์สัก 90% เหลือขนส่งทางเรือเนี่ยเพียงแค่
อืม
10%
ซึ่งมันต่างจากสมัยก่อนมากนะสมัยก่อนเนี่ยเราขนส่งทางน้ำเป็นหลัก
เพราะการขนส่งทางน้ำต้นทุนต่ำกว่า แต่เราไม่พัฒนาทางน้ำเลย และยิ่งกว่านั้น สะพานหลายสะพานเตี้ย พอยามน้ำขึ้นเรือเนี่ยลอดไม่ได้ ผมถามผู้ส่งออกกับโรงสีทั้งหลาย เขาบอกเขาอยากจะขนส่งทางน้ำใจจะขาด แต่เขาไปไม่ได้ เพราะเราไม่เคยพัฒนาในประเด็นพวกนี้ เราไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นที่คุณถามก็ดีแล้ว ถ้าเราเริ่มพิจารณาทั้งหมดนี้ รวมทั้งการจัดเกรดข้าวให้ดี ปัจจุบันนี้เนี่ย โรงสีก็ดีผู้ส่งออกก็ดี เขาดูเกรดข้าวเนี่ยเขายังไม่ค่อยมั่นใจว่าข้าวเปลือกนี้เนี่ยมันเกรดดีแค่ไหน เวลาเขาไม่มั่นใจเขาก็ต้องมีความเสี่ยงเขาต้องซื้อต่ำก่อน
ครับ
ข้าวสารก็เช่นเดียวกัน <coughs> ถ้าเขาไม่มั่นใจว่าคุณภาพในการหุงต้มเป็นอย่างไรเจือปนมากน้อยแค่ไหนเขาก็ต้องตีต่ำก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้น grading หรือการ จัดลำดับชั้นของข้าวสารและข้าวเปลือกก็สำคัญ มันจะช่วยทำให้ พอเขาเกิดความมั่นใจราคาแต่ละเกรดก็ต่างกัน มันก็ทำให้คนอยากจะพัฒนาเกรดที่ดีเพราะจะได้ราคาดีใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้ามั่วๆกันไปมันก็พัฒนาลำบาก
ครับ
ของพวกนี้แหละครับที่จะทำให้เรา ยังสามารถครองเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้และสู้กับประเทศไหนก็สู้ได้ประเด็นนี้เนี่ย ผมอยากจะพูดเสียเลย ว่าจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์เนี่ยกำลังทำลายกลุ่มพวกนี้
อืม
ผมได้เชิญชาวนาที่สุรินทร์มาพูดคุยกับที่อื่นๆผมก็ไปพูดคุยดู เขาเนี่ยปลูกข้าวอินทรีย์ ปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมี
ซึ่งมันต้องใช้เวลานะอาจารย์กว่าดินของเขาจะปลอดสารเคมีเนี่ย
เพราะเวลาเขาส่งขายต่างประเทศต่างประเทศเขามาทดสอบดูและเขาบอกว่าอย่างน้อยคุณต้องปลูก3 ปี ถึงจะ
คือต้องมีเวลาให้ย่อยสลายสารอินทรีย์
สารพิษ
พวกสารพิษไปก่อน
สารเคมีต้องหมดจริงๆ3 ปี และเขาต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะมีโรงสีอย่างที่พูดและส่งในปริมาณที่มากไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นพอเขาเริ่มทำปีที่1ปีที่2ปีที่3ปรากฏว่าจำนำข้าวมา
เขาต้องเน้นปริมาณแล้วเพื่อเอาเงินเยอะ
สมาชิกแตกครับ สมาชิกที่จับมือกันจะทำอย่างนี้ให้ได้ปริมาณจะได้ส่งออกได้ราคาดี สมาชิกบางรายบอกแล้วฉันจะทำไปทำไม ไอ้ข้าวพันธุ์ดีๆที่บอกจะไปขายเนี่ยที่เป็นข้าวอินทรีย์เนี่ยเพราะต้นทุนมันก็แพงด้วย ปลูกอะไรก็ได้วะจำนำข้าวขาย คุณรู้ไหมว่า สุรินทร์เนี่ยเขาบอกว่าโชคดีที่จำนำข้าวเนี่ยมันเลิกไปซะก่อน
ๆไม่งั้นเขาจะแตกกันเลยเหรออาจารย์
เขากำลังแตกแล้วนี่เขาดึงกลับมาแล้วก็มาพิสูจน์ตัวเองต่อ ให้ต่างชาติให้ตลาดเขาเห็นว่าเขาเนี่ย เอาสารเคมีออกไปให้ได้
ครับ
ใช้ระยะเวลาหนึ่งอย่างที่คุณพูดตอนนี้เขาเริ่มกลับมาใหม่ เขาบอกว่าโชคดีนะอย่าให้ไอ้นโยบายแบบจำนำข้าวมันกลับมา ชาวนาแทนที่จะได้รวมตัวกัน และ ช่วยตัวเขาเองเนี่ยมันจะแตกกันหมดในประเด็นนี้
ครับ วันนี้ฟังแล้วก็ได้ความรู้เยอะขึ้นเยอะนะอาจารย์นอกจากว่าเรา มันจะมานั่งหดหู่กับโครงการจำนำข้าวที่มันทำลายไปเยอะแล้วเนี่ยเรายังมองเห็นอนาคตว่าเราสามารถจะเดินไปข้างหน้าทำให้ข้าวไทยกลายเป็นผู้นำของโลกได้เหมือนเดิม
ครับวันนี้เราก็ถอนพิษพอสมควรงั้นลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ